คนทำบุญสมควรถูกหวยได้รับโชคลาภค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเนาะค่ะมาทำบุญจังหวัดนครนายกเนาะค่ะพี่น้องก่อนอื่นก็ขออนุโมทนาสาธุเนาะค่ะในทุกๆบุญที่ได้เดินทางไปเฮ็ดมามื้อนี้เนาะค่ะขอให้ไปหนุนดวงเปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะพี่น้องสาธุเด้อพี่น้องผู้ใดเป็นหนี้เป็นสินอยู่ก็ขอให้มีเงินใช้หนี้ใช้สินค่ะประจำวันที่หนึ่งที่จะถึงนี้เนาะค่ะสำหรับขนมไทยก็ขอให้แตกสามตัวตรงบนล่างค่ะพี่น้องงวดที่แล้วได้บนได้ล่างเนาะค่ะพี่น้องก็ตามนั่นล่ะพี่น้องบางเทื่อก็บ่ได้ให้หวยคือแต่กี้เนาะค่ะเลิกให้เวลาให้บ่ถือก็ถืกด่าก็เลยพักไปก่อนเนาะค่ะพี่น้องพร้อมมื้อใดก็สิมาให้เองเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเนาะค่ะมาสักการะขอพรท่านพ่อขุนด่านเนาะค่ะพี่น้องงวดที่แล้วมาขอพรเนาะค่ะก็ได้สามตัวตรงบนล่างเนาะค่ะข้ามฝั่งโขงเนาะค่ะพี่น้องความเชื่อความศรัทธาไผมันผู้ใดศรัทธาก็ได้ผู้ใดเชื่อผู้นั้นก็ได้ก็ถืกเลขมีโชคมีลาภเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดที่ศรัทธาข่อยข่อยก็ซอยผู้ใดที่บ่ศรัทธาข่อยข่อยก็บ่ซอยบ่ได้ให้เนาะค่ะพี่น้องคนเฮามันบ่ศรัทธากันสิซอยไปเพื่อหยังเนาะค่ะกายวาจาใดเว้าบ่ถูกบ่ควรก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อค่ะเพราะว่าข่อยเป็นคนเว้าตรงอยู่แล้วเนาะค่ะตรงๆเข้าใจง่ายๆสไตล์ข่อยเนาะค่ะพี่น้องอืมประมาณนั้นล่ะพี่น้องโชคดีร่ำรวยร่ำรวยค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะนั่งรถกอล์ฟเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะเขื่อนขุนด่านเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ทำบุญไปนำเที่ยวไปนำเนาะค่ะพี่น้องปกติแล้วก็สิพาทำบุญนั่งสมาธิเนาะค่ะพี่น้องข่อยก็เป็นคนแบบนี้เนาะค่ะสำหรับผู้ใดที่ทักมาถามแนวทางโชคลาภบ่ได้ให้ก็แล้วแต่บุญสัมพันธ์เด้อพี่น้องบางคนทักมาถามข่อยบ่ทันตอบอยู่ตอบบ่ทันหรือใดๆก็ตามแต่ก็ว่าข่อยละเนาะบ่มีจิตเมตตาก็หุบปากไว้เนาะค่ะพี่น้องผู้ใดที่เว้าบ่เข้าหูข่อยก็หุบปากไว้เนาะค่ะพี่น้องการที่คนเฮาจะขอความช่วยเหลือหรือว่าพึ่งพาอาศัยผู้อื่นมันก็สำคัญเนาะค่ะอยู่ที่ปากเนาะค่ะเว้าดีก็เป็นศรีแก่ปากเว้าบ่ดีระวังปากมีสีแค่นั้นล่ะพี่น้องเป็นสไตล์ข่อยอยู่แล้วเว้าแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องผู้ใดอยากสุขสมหวังอยากมีโชคมีลาภลองมาขอพ่อเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องได้อีหลีคนอื่นบ่รู้ว่าได้บ่ได้แต่ข่อยนี่ได้อีหลีขอหยังข่อยได้เบิดถ้าบุญบารมีเฮาฮอดบุญบารมีเฮาถึงเพิ่นมันก็ได้เบิดนั่นล่ะพี่น้องคนเฮามันบ่มีดอกค่ะการที่จะนอนอยู่เรือนเคลียร์โทรศัพท์แล้วมันถูกเลขมันบ่มีดอกค่ะพี่น้องคนที่เขาจะมีโชคมีลาภนี่เขาทำบุญแบบเอาเป็นเอาตายทำบุญอีหลีปฏิบัติอีหลีค่ะโดยเฉพาะคนที่ถูกหวยจนบ่รู้จะถูกจั่งใดเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นขนมน้อยขนมไทยขนมอิหยังข้ามฝั่งโขงขนมหยังก็ตามแต่เนาะค่ะเขาทำบุญอีหลีเขาถืกคุมื้อค่ะบางคนน่ะถูกทุกงวดถูกทุกวันก็บ่รู้ว่าเขาเฮ็ดบุญมาหยังเนาะคนประเภทนี้ก็ตามนั่นล่ะพี่น้องบางเทื่ออ่าบางคนน่ะทักมาหาข่อยให้แนวทางโชคลาภแหน่ส่งรูปกินต้มมาม่าส่งรูปนอนป่วยติดเตียงขอร้องขออภัยเด้ออย่าส่งมาแบบนี้ข่อยบ่มักขอดีดีก็ได้ข่อยให้เป็นข่อยก็คนผู้หนึ่งข่อยก็คิดว่าข่อยมีจิตเมตตาเติบหนึ่งคือกันได้เลขล่ะค่ะ